สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราไสยกระจ่างสิงหเสนีทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นคาบที่3นะครับ ของวิชาการงานอาชีพนะครับ หน่วยงานบ้านนะครับ โดยเราจะมาต่อกันเรื่องการจัดงานบ้านอย่างเป็นระบบตอนที่2นะครับ เพราะว่าตอนแรกเราไปเรียนรู้เรื่องการจัดตู้เย็นแล้วก็ การจัดห้องครัวนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง การจัดตู้อาหารหรือตู้กับข้าวนั่นเองครับ การจัดโต๊ะอาหารนั่นเองนะครับ วันนี้ครูจ๊อบก็มี2เรื่องนะครับ ก็คือตู้อาหารและก็ โต๊ะอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ การจัดตู้อาหารนะครับตู้อาหารหรือตู้กับข้าวนะครับ เป็นตู้ที่มีความสำคัญ ในบ้านนะครับในครัวนะครับ เพราะว่า ตู้อาหารหรือตู้กับข้าวใช้เก็บอาหารที่ ปรุงเสร็จใหม่ๆรอการเสิร์ฟหรืออาหารที่เหลือจากการรับประทาน หรือพวกอาหารแห้ง เช่นหอมกระเทียมอาหารกระป๋องต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันแมลง ต่างๆเข้ามา เจาะมากิน นะครับ อาหารของเรานั่นเองนะครับ เราไปดูนะครับว่า ตู้อาหารหรือตู้กับข้าวนะครับ ที่แพร่หลายใน ท้องตลาดหรือใน ชุมชนของเรานะครับ ก็มีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ส่วนมากจะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นบนสุดนักเรียนไปดูชั้นบนสุดเลยนะครับ ชั้นบนสุด ชั้นที่1นะครับ ชั้นบนสุด ไว้เก็บพวก อาหารกระป๋อง อาหารแห้งเครื่องปรุงรสที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ พวกนี้นะครับ เช่น พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวุ้นเส้นนะครับ อาหารกระป๋องปลากระป๋องต่างๆ อาหารแห้ง เครื่องปรุงรสนะครับ ไว้เก็บไว้ชั้นบนสุดนะครับ ควรแยกประเภทของการเก็บอาหารนะครับ ไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ วางอาหารที่ต้องการใช้ก่อนหรือใกล้หมดอายุ ไว้ด้านนอกสุดนะครับ แล้วก็เอาอาหารที่ หมดอายุช้าสุดไว้ในสุด เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเอาอาหารที่หมดอายุเร็วสุดไว้ในสุด มันก็จะทำให้เราไม่ได้ ใช้หรือหยิบ สิ่งนั้นอาหารนั้นมา รับประทานมันก็จะหมดอายุไปเลยนะครับ เราก็จะหยิบแต่ช่วงไอ ชิ้นที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเอาอาหารที่ใกล้หมดอายุเอาไว้ข้างนอกสุดเพื่อจะได้รับประทานก่อนที่มันจะหมดอายุนั่นเอง ต่อไปช่องตรงกลางนะครับ ชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2ชั้นเป็นชั้นที่มีฝาปิดอย่างมิดชิดนะครับมีฝาปิดอย่างมิดชิดไว้เก็บพวกอาหารปรุงเสร็จใหม่ๆอาหารรอเสิร์ฟนะครับหรืออาหารเหลือจากการรับประทานนะครับ ชั้นนี้นะครับก็คือมีฝาปิดตู้ที่มิดชิดกันพวกอะไรครับการแมลงต่างๆมา ไต่ต่อมากินนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ข้างนอกนะครับมันก็จะไต่มากินอาหารของเราทำให้อาหารของเรา บางทีอาจจะเกิดเชื้อโรคนะครับเพราะว่า อย่างเช่นแมลงวันมาตอมอาหารเรานะครับแมลงวันมาตอมอาหารเราก่อนที่แมลงวันจะมาตอมอาหารเรามันไปตอมอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บให้มันมิดชิดนั่นเองนะครับ ต่อไปชั้นล่างสุดชั้นที่3นะครับ ชั้นที่3คือชั้นที่ใช้เก็บ ภาชนะต่างๆเช่นถ้วยจานชาม และแก้วน้ำนะครับ นี่ก็คือชั้นล่างสุดนะครับ อันนี้ก็คือ ตู้ กับข้าวหรือตู้อาหารนะครับที่มีแพร่หลายใน ชุมชนนั่นเองนะครับที่เราใช้มากมายนะครับในท้องตลาดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครูมีคลิป เกี่ยวกับ การจัดตู้ อาหารหรือตู้กับข้าวมาให้นักเรียนดูนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปนั้นเลย
การจัดตู้อาหาร ตู้อาหารเป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร อาหารที่ปรุงเสร็จแล้วรอการเสิร์ฟ และอาหารแห้ง เช่น หอม กระเทียม อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และวุ้นเส้นนะครับ ตู้อาหารส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียม มีประตูเปิดปิดได้ช่วยป้องกันมด และแมลงมาไต่ตอมอาหาร การจัดวางอาหารในตู้อาหารให้มีระเบียบ มีวิธีปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. แยกประเภทอาหาร 2. จัดวางอาหารเป็นประเภทบนชั้นต่างๆ โดยวางอาหารที่ต้องการใช้ก่อนไว้ด้านนอกสุด เพื่อสะดวกในการหยิบ ถ้าเป็นอาหารกระป๋อง ควรวางกระป๋องที่มีวันหมดอายุเร็วที่สุด ไว้ด้านนอกสุดเช่นกันนะครับ
ต่อไปนะครับคือการจัดโต๊ะอาหารนะครับโต๊ะอาหารนะครับ คือ การจัดโต๊ะอาหารเป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระ ของสมาชิกในครอบครัวนะครับทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งานและ ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารนะครับ สำหรับการจัดโต๊ะอาหารนะครับก็เป็นงานง่ายๆนะครับที่ บางทีผู้ปกครองของเราอาจจะ อยากให้นักเรียนช่วยในการ แบ่งเบาภาระบ้างนะครับ เช่น จัด โต๊ะอาหารให้น่า รับประทานนะครับ ช่วยยกจานยกแก้วน้ำช่วยในการ เสิร์ฟน้ำต่างๆนะครับ ก็คือเป็นงานบริการในหมู่ในบ้านนั่นเองนะครับ นักเรียนดูนะครับการจัดโต๊ะอาหารนะครับ บางบ้านสามารถจัดโต๊ะอาหารได้ เพราะว่ามีพื้นที่นะครับ แต่บางบ้านไม่สามารถทำได้ เพราะว่าพื้นที่บริเวณบ้านมี พื้นที่จำนวนจำกัดนะครับ เช่นในคอนโด นะครับ ในคอนโดไม่สามารถบางที่ไม่สามารถที่จะจัดโต๊ะอาหารได้นะครับ เราก็จะทานอาหารโดยยังไงครับ ทานอาหารโดยการปูเสื่อนั่นเองนะครับ ปูเสื่อนะครับ หรือตามชนบทของเรานะครับ อย่างเช่น ตามวิถี ชีวิตของคนในชนบทนะครับ บางทีการ รับประทานอาหารก็คือนั่งบนแคร่แล้วก็ล้อมวงกินข้าวกันนะครับ อันนี้ก็คือ วิถีชีวิตในการรับประทานอาหารนะครับ ส่วน วันนี้ครูก็จะ มาบอกวิธีการจัดโต๊ะอาหารนะครับ ให้น่ารับประทานนะครับ โดยเริ่มจากที่บนโต๊ะอาหารนะครับ จะมีอุปกรณ์ในการใช้ในการจัดโต๊ะอาหารนะครับ หลักๆก็มีอยู่ 6 อย่างนะครับ 1 ก็คือจาน 2 ช้อนส้อม 3 แก้วน้ำ 4 ผ้าเช็ดปาก 5 ผ้าปูโต๊ะ 6 ผ้ารองจานนั่นเอง อันนี้คือ 6 อย่างนะครับ ในการจัดโต๊ะอาหารนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารนะครับ ขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารมีขั้นตอนสำคัญทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับมาดูเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ปูผ้าปูโต๊ะบนโต๊ะอาหารนะครับทำไมเราต้องปูผ้าปูโต๊ะบนโต๊ะอาหาร เพราะว่า ป้องกัน การเกิดความสกปรกนั่นเองนะครับ เวลาที่เรารับประทานอาหาร อาจจะมีเศษอาหารหรือเศษน้ำอะไรต่างๆ มันหกลด ลงที่โต๊ะเรานะครับ เพราะฉะนั้นผ้าปูโต๊ะก็จะทำให้เราทำความสะอาดโต๊ะอาหารง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 2 วางจานข้าวบน ผ้ารองจานนะครับ ตามจำนวนของผู้ที่มารับประทานนะครับ เช่นมี 4 คนก็ทำเป็น 4 ที่ 5 คนก็ 5 ที่นั่นเองนะครับ อันขั้นที่ 3 วางช้อนไว้ด้านขวา วางส้อมไว้ด้านซ้ายของจานนะครับ แต่ถ้าใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็วางตามที่เรา ถนัดมือที่เราถนัดนั่นเองนะครับ ขั้นที่ 4 วางแก้วน้ำทางขวามือเยื้องไปด้านบนนะครับ เพื่อสะดวกในการหยิบจับในการดื่มน้ำนั่นเองนะครับ ขั้นที่ 5 วางผ้าเช็ดปากบนจานข้าวหรือทางขวามือนะครับ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนนี้บางบ้านอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ถ้าตามอยู่ร้านอาหารต่างๆ จะมีการวางผ้าเช็ดหน้า วางผ้าเช็ดปากบนจานข้าวนะครับหรือ วางไว้บนขวามือเพื่อใช้เช็ดมือหรือเช็ดปากนั่นเองนะครับขั้นที่6ก็คือวางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหาร นะครับวางกับข้าวไว้โต๊ะอาหาร นะครับ เพราะจะสะดวกกับผู้ที่มารับประทานทุกคนที่จะสามารถ รับประทานอาหารได้ทั่วถึงนะครับไม่ จำเป็นอย่าไปดึงใส่หน้าตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหาร ดู ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจ๊อบจะให้ดูคลิปการจัดโต๊ะอาหารนะครับ
การจัดโต๊ะอาหาร การจัดโต๊ะอาหารเป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งานและสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดโต๊ะอาหาร 1. จาน 2. ช้อนส้อม 3. แก้วน้ำ 4. ผ้าเช็ดปาก 5. ผ้าปูโต๊ะ 6. ผ้ารองจานนะครับ นักเรียนครับถ้าโต๊ะอาหารบางบ้านมีขนาดใหญ่มากอาจจะตกแต่งกลางโต๊ะด้วยแจกันใส่ดอกไม้ได้นะครับมาดูขั้นตอนการจัดโต๊ะอาหารกันนะครับ 1. ปูผ้าสะอาดบนโต๊ะอาหารถ้ามีผ้ารองจานให้วางบนผ้าปูโต๊ะตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร 2. วางจานข้าวบนผ้ารองจานตามจำนวนผู้รับประทานอาหาร 3. วางช้อนไว้ด้านขวาวางส้อมไว้ด้านซ้ายของจานบนผ้ารองจาน 4. วางแก้วน้ำทางขวามือเยื้องไปด้านบน 5. วางผ้าเช็ดปากไว้บนจานข้าวหรือทางขวามือ 6. วางกับข้าวไว้กลางโต๊ะอาหารและก่อนรับประทานอาหารให้คลี่ผ้าเช็ดปากวางไว้บนตักนะครับ
วันนี้นะครับก็เรียนเรื่อง การจัด ตู้กับข้าวหรือตู้อาหารและการจัดโต๊ะอาหารนะครับ นักเรียนก็คงจะ ได้ศึกษาข้อมูล มาแล้วนะครับการจัด ตู้กับข้าวหรือตู้อาหารนะครับก็ควรเก็บ แยกประเภทอาหารให้เป็นหมวดหมู่นะครับจัดวางอาหารแต่ละประเภท แต่ละชั้น ต่างๆโดยวางอาหารที่ต้องการนะครับใช้ก่อนหรือใกล้หมดอายุเร็วที่สุดไว้ด้านนอกสุดนะครับส่วนอาหารที่ปรุงสุก ใหม่หรือพวกที่ เหลือนะครับก็ ใช้เก็บในช่องที่มีฝาปิดมิดชิดหรือช่องกลางนั่นเองนะครับเพื่อป้องกัน แมลงมากัดกินนะครับ ต่อไปก็คือการจัดโต๊ะอาหารก็คืองานบริการอีกประเภทหนึ่งในบ้านที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับบางบ้านมีโต๊ะอาหารบางบ้านไม่มีนะครับบางบ้านมีโต๊ะอาหารก็จัดตามที่ครูสอนไปแต่บางบ้านที่ไม่มีโต๊ะอาหารนะครับก็จะสามารถที่จะปูเสื่อกินนะครับ เพราะว่าเราต้องปูเสื่อก่อนที่เราจะนั่งรับประทานนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถที่จะเก็บกวาดง่ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บทเรียนเรื่องการจัดโต๊ะอาหารแล้วก็ตู้อาหารหรือตู้กับข้าวก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนงานนะครับก็คือให้นักเรียนไปเคลียร์ใบงานที่ครูแจกไปนะครับ ของอาทิตย์เมื่อกี้ก็3ใบ3งานนะครับ ก็ขอให้นักเรียนไปเคลียร์ให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเดี๋ยวเราจะได้ส่งกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ